สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ บุ๋มจะพามารดน้ำบักพริก อันนี้บุ๋มรดไปแล้วเนาะ เป็นต้นกล้าพริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ มันบ่มีหม่องปลูกแล้วค่ะ มันหลายหลาย <laughs> แต่ก่อนนี่เพาะนึกว่าจะบ่รอดเนาะ เพาะรอบสองนะคะ ก็เพาะเผื่อไว้หลายๆ นั่นล่ะ เพาะไว้หลายๆ แล้วก็บ่มีหม่องปลูกนู่น ก็ปลูกไปนู่นค่ะ พวกนั้นก็ใหญ่ก็บ่ใหญ่บ่ส่ำกันดอกค่ะ ปลูกคนละมื้อ ปลูกคนละเดือน คือว่างยามใดก็ปลูกยามนั้น ส่วนที่เหลือนี่บุ๋มก็ได้เด็ดยอดไว้เลย เด็ดยอดไว้ค่ะ เขาจั่งบ่รั้ง เพราะถ้าเฮาบ่เด็ดยอดเนาะ เขาจะรั้งต้น เขาจะแคะ แล้วเขาก็จะออกดอกเดี่ยวไปจั่งซี้นะคะ เกิดดอกอยู่หม่องนี้นะ แล้วตรงนี้เขาก็จะบ่ให้กิ่ง บุ๋มก็เลยต้องเด็ดยอดไว้ เขาจะได้ให้กิ่ง ออกกิ่งไว้ บัดนี้จะไปหาทางมาปลูกทางใดล่ะบาดนี้ หาดินไสมาปลูก หากระถางไสมาปลูก บุ๋มบ่ได้ปลูกลงดินเนาะ ปลูกลงดินมันดูแลยาก อีกอย่างหนึ่งดินมันก็บ่ดีพร้อม ดินมันเป็นดินทราย มื้อนี้บุ๋มจะพามารดน้ำค่ะ สายๆ เที่ยงแล้วเด้นี่ บุ๋มเห็นมันเป็นเหี่ยวๆ บุ๋มก็เลยอยากจะมารด เพราะว่าเอารดน้ำไว้ค่ะ บ่นั้นสายมาอีกนี่ แดดจัดๆ นี่ มันสิเป็นโรคคอพับลงเลยเด้ค่ะ อากาศร้อนๆ มันสิคอพับแห้งไปเลย แห้งต้นแห้งตายไป ปกติบุ๋มก็จะมาพรวนดินให้ ยิ่งต้นกล้าแบบนี้ที่เฮาอนุบาลไว้จั่งซี้ อนุบาลใส่ในกระถางหรือว่าใส่ในถุงเพาะชำเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งว่าต้นกล้า ถ้าเฮาบ่มีเวลาปลูกเนาะ เฮาก็ต้องพรวนดินหรือว่าเด็ดยอดไว้เลยค่ะ เด็ดยอดไว้ ส่ำนี้เฮาก็เด็ดยอดไว้แล้ว บุ๋มก็จักสิเอาไปปลูกหม่องใด ทั้งแจกทั้งขาย แจกเพื่อนๆ มันก็เบิดฤดูที่จะลงต้นกล้าแล้วเด้ เพราะว่ามันจะใหญ่บ่ทันล่ะค่ะ อีก 2-3 เดือน เดือนใดวะ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา ก็สิมี เมษานี่ก็สิเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เมษามานี่เฮาก็จะปลูกให้ทันเนาะ ปลูกให้มันทัน มันสิทันบ่ล่ะ พุ้นน่ะ เที่ยวถอนออกอยู่ อากาศกัน เวลาร้อนๆ มาจั่งซี้ใบมันก็ลวกแหมค่ะ เนี่ย บุ๋มก็ต้องเบิ่งอุณหภูมิพร้อมเด้ ก่อนที่บุ๋มจะเอาต้นกล้าออกไปปลูก เบิ่งอุณหภูมิ บักพริกมันมักอากาศร้อนก็จริงอยู่ค่ะ แต่อยู่นี่นะมันร้อนจัดอีหลี ร้อนแผดเผาเนาะ แดดออสเตรเลียแหม ปลูกบักพริก นี่ปลูกบักพริกหน้าแล้งนะ หน้าแล้งอยู่นี่ก็คือหน้าร้อนนั่นแหละ ถ้าเป็นบ้านเฮาหน้าแล้ง หน้าแล้งมันก็หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มีฝนเนาะ อยู่นี่มันปลูกหน้าหนาวบ่ได้ เพราะว่าหน้าหนาวอยู่นี่มันมีฝน มันก็เลยต้องเลือกปลูกหน้าร้อนนี่แหละ รอดก็รอด ตายก็ตายตั๊ว บุ๋มบ่มีแหม คือบุ๋ม ปีนี้บุ๋มบ่ค่อยได้ดูแลปานใด คือต้นใดได้กิน ต้นใดสมบูรณ์ บุ๋มก็ดูแลบำรุงไปจั่งซี้นะคะ บนกระถางบุ๋มก็เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้อยู่ ต้นพริกก็หลายคัก จั่งบ่มีผู้อยู่ใกล้ๆ บุ๋มเลยเนาะ FC ผู้ใดผู้เพิ่นติดต่อมาจั่งซี้ ทางยูทูบ ผู้ใดอยู่ในรัฐเดียวกัน บุ๋มก็ส่งให้ บุ๋มส่งให้ฟรีเด้อค่ะ บุ๋มส่งให้เพิ่นฟรีเลย แบบบ่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ เนาะ บุ๋มส่งให้เพิ่นฟรีเลย ถ้าเกิดผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็มาเอาได้นี่ จั่งซี้ ผู้ใดอยู่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย รัฐเดียวกัน หรือว่าอยู่ใกล้ๆ หมู่บ้านบุ๋ม สะดวกขับรถมาเอาก็มาเอาโลดค่ะ ดีกว่าสิปล่อยมันถิ่ม สิปล่อยถิ่มบุ๋มก็คิดเสียดายจั่งซี้นะ บุ๋มก็ต้องจะได้ไปหาดินเด้อค่ะ หาดินหากระถางมาปลูก มันบ่มีหม่องไว้แล้วพุ้น อันแปลงไอ้อิหยังพุ้น แปลงไม้ทางข้างบ้านนั่นก็บ่ได้ซื้อดินมาใส่ มันบ่มีผู้ใดขนให้เด้ ลูกคนใหญ่บุ๋มเขาก็ไปอยู่ทางอื่นแล้ว มันไปอยู่บ้านย่า ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วค่ะ ก็เหลือแต่บุ๋มกับลูกคนน้อยอยู่ กับแฟนอยู่ แล้วบุ๋มก็บ่ค่อยสำบายพร้อมเนาะ เจ็บออดๆ แอดๆ อายุส่ำนี้เห็นจั่งซี้ขี้โรคแท้เด้อบุ๋ม ก็อยู่เมาะๆ แมะๆ ส่วนมากบุ๋มก็บ่ได้เข้าสวน คือแต่กี้เด้ แต่กี้บุ๋มแทบสิเข้าสวนทั้งวันเลยแหละ สู้แดด สู้คัก แต่ก่อนนี่ ยกนั่นยกนี่ เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเด้ค่ะ เฮ็ดได้พอนิดๆ หน่อยๆ ยกเก้าอี้ไปนั่งหม่องนั่น นั่งมุมนั่น นั่งมุมนี่นะคะ แดดอ่อนมา ตก 4 โมง 5 โมงมา แดดอ่อน บุ๋มก็ได้ไปนั่งอยู่ทางพุ้น พริกต้นใด พริกที่บุ๋มทำคลิปปลูกไปน่ะ มันตายนะ มันตายแดดมื้อนั้นอากาศร้อนมา มันตายหักพับลงเลย ก็ต้องได้ถอนออกสามกระถาง แล้วบุ๋มก็ไปปลูกซ่อม เอาไปปลูกซ่อม อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยง นี่ก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ ฝากกันไปกระถางสีแดงๆ นั่นเป็นพริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ ถังขาวๆ นั่นบุ๋มก็เอามาหมักขี้ม้านั่นล่ะ เอาขี้ม้านั่นล่ะค่ะ มาบำรุง ขี้ม้าผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บุ๋มก็ขยายออกยังบ่ทันแดงอยู่ เมื่อย นี่ล่ะ บุ๋มก็มา บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ ช่วงนี้นะ บุ๋มว่าสิมานั่ง นี่ดินมันแห้งเห็นบ่ อากาศมันสิร้อนส่ำใด มื้อเช้านี่บุ๋มก็รดไปแล้ว สายมานี่เที่ยงนี่ ดินก็แห้ง พยายามรดเช้าแลงนะ อากาศเย็น ร้อนๆ จัดนี่ ร้อนแต่มีลมนะ มันจะแห้งไว แต่มื้อใดร้อนบ่มีลมนะ มันก็พอชุ่มๆ อยู่ เดี๋ยวบุ๋มจะมารดให้ดินมันชุ่มไว้ ดินปนทรายเนาะ มันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด เดี๋ยวจะมารด เพราะว่าถ้าแดดส่องมาจั่งซี้ ตกบ่ายโมงมาแดดมันสิส่องมาทางนี้เนาะ แดดส่องมาทางนี้ ต้นกล้ามันก็สิ โอกาสรอดมันก็สิบ่อันนี้ปานใดนะคะ แต่เฮาก็สิรดให้ดินชุ่มไว้แบบนี้ ต้นมันยังซื่นอยู่ตลอด บ่นั้นมันสิหัก คอหักพับลงแบบนี้ แล้วก็สิเป็นแบบแห้งๆ นะคะ เป็นแห้งๆ หักพับลง ต้นกล้ามันก็สิตายได้ มันเหลือเด้นี่ ซุมนี่เหลือ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง โอ้ ซ่างบ่อยู่ใกล้ๆ แน่เนาะ ผู้ใดก็ได้เนาะ มาแบ่งเอาไปปลูกแหน่ มันหลายโพด แต่ขี้ย้านแต่ว่า ย้านแต่ว่าบ่พอ เป็ดกินเกลี้ยงหลาย ก็ปลูกเอาอนุบาลไว้ถ้าปลูกซ่อมพร้อมนะคะ บัดนี้ปลูกอ้อมบ้านเลยบ่มีหม่องฮอดดินสิปลูก บ่มีฮอดหม่องสิวางกระถาง เนี่ย คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ้ย ถ่ายรูปไปก่อน มุมนี้คืองามแท้ ผมไปก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ